สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านพบกับ SuperMarin นะครับวันนี้ก็มีเรื่องอยากจะมาแชร์นะครับก็คือเรื่องของวิธีการคิดบวกกับการแก้ปัญหานะครับชีวิตคนเรามันมีปัญหาเยอะแยะอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้คือคือไม่อยากเป็นไลฟ์โค้ชเลยอะแต่ว่าอยากมาแชร์ให้ฟังจากประสบการณ์เนาะว่าเออเราอะเจอปัญหาทุกวันอยู่แล้วแล้วเราก็เคยเจอคำพูดหนึ่งว่าคนที่ไม่มีปัญหามีแค่คนเดียวคือคนที่ตายแล้ว <laughs> เพราะว่าคนที่ตายแล้วจะไม่มีปัญหาอะไรเลยถูกปะเพราะฉะนั้นคนที่ยังอยู่นี่แหละที่จะมีปัญหานะครับใครที่กำลังเจอปัญหาอยู่ไม่ว่าปัญหามันจะเล็กหรือมันจะใหญ่นะครับจริงๆอ่ะปัญหามันเล็กหรือใหญ่อ่ะมันอยู่ที่อะไรรู้ไหมมันอยู่ที่เรามองมันอยู่ที่เรามองว่าปัญหาเนี้ยมันเล็กหรือมันใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นวันเนี้ยเราต้องถามตัวเองก่อนว่า attitude ของเราอ่ะตัว A ของเราอ่ะเราเป็นคนมองปัญหาเล็กหรือคนมองปัญหาใหญ่นะครับคนที่มองปัญหาใหญ่เนี่ยรู้จักไหมคือมองอะไรก็เป็นอุปสรรคไปหมดมองอะไรก็เป็นปัญหามองอะไรก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยฉันทำไม่ได้หรอกฉันติดอันนั้นติดอันนี้ติดนู่นติดนี่มีข้อจำกัดมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะจริงๆแล้วอ่ะโลกเราอ่ะมันไม่มีหรอกข้อจำกัดอ่ะมีแต่เราเนี่ยแหละที่ไปจำกัดตัวเองใช่ป่ะ นึกออกยังเออคนที่เห็นปัญหาใหญ่อะครับก็เขาก็จะคือมันมันคือการคิดลบนั่นแหละการคิดลบอ่ะอ่าการมองปัญหาใหญ่ก็คือการการคิดลบนะครับเพราะว่าเหมือนกับเช่นอ่าวันนี้เรามีปัญหาอะไรอ่ะเรามีปัญหากับคนในองค์กรหรือว่าเราแบบมีปัญหากับอ่าคนที่บริษัทมีปัญหากับลูกน้องของตัวเองหรือมีปัญหากับเจ้านายกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องงานเรื่องแบบคอนฟ lict ส่วนตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งมีปัญหากับตัวเองที่บ้านอะไรเงี้ยแบบโอ้ยนั่นก็ไม่ได้นี่ก็แก้ไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามองว่าปัญหามันใหญ่อะนะครับจริงๆอยากหาตัวอย่างที่มันแบบ specific มากกว่านี้นะอืมนึกอะไรดีอะ เอาเป็นว่าอ่าปัญหาเรื่องของอ่าใกล้ตัวที่สุดเลยเรื่องของการออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็อยากจะไปฟิตเนสนะแต่ว่ามันมีปัญหาว่าอุ้ยทำงานก็เหนื่อยแล้วเออ เราแต่ก็ต้องแยกให้ดีนะปัญหากับข้ออ้างบางทีนะครับหรือว่าปัญหาที่แบบ อ่ายกตัวอย่างยังไงดีคือเรามีปัญหากับคนในในที่ทำงานแล้วกันอ่ะอันนี้จะจะเจอแบบว่าโอ้คนนี้แบบเขามองไม่เหมือนเราเลยอ่ะมันคิดไม่ได้ดั่งใจเลยแล้วมันทำให้งานมันสะดุดอย่างเงี้ยเออถ้าเราคิดลบแล้วเรามองปัญหาใหญ่อะเราก็จะรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้เราจะไม่ได้แก้ปัญหาสักทีแล้วเราก็จะมองว่า มันเป็นปัญหาเนี่ยมันทำให้เราแบบทำงานตรงนี้ไม่ได้เราแบบ ทำยังไงดีแบบแย่จังเลยสุดท้ายอาจจะไปด่าขึ้น Facebook หรือว่าเอาไป นินทาหรือบางทีก็ไฟท์กันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผลมันก็ยิ่งขยายขึ้นถูกไหมพอเราโฟกัสสิ่งที่มันลบมันก็ขยายใหญ่ขึ้นถูกไหมครับแต่คนที่คิดบวกเนี่ยเขาจะคิดยังไงเขาจะคิดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาอ่ะพอปัญหามันเกิดมาปุ๊บเราคอนฟ lict แบบเฮ้ยผิดใจกันในระหว่างแบบคนปัญหาส่วนใหญ่ปัญหาของคนนี่แหละนะครับ <laughs> ปัญหาของคนเนี่ยจะเจอเยอะที่สุดอ่ะผิดใจกันและไม่เข้าใจหรืออะไรเงี้ยถ้าเราคิดบวกอ่ะอย่างแรกเลยคือเราต้องมองก่อนว่าดี ดีที่มันมีปัญหานะครับดีที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นเราจะได้เราจะได้ฝึกแก้ปัญหาเราจะได้เป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งนะครับเราจะได้มองว่าแบบเฮ้ยมันมีปัญหากันเราลองคุยกันดูดีไหมว่ามีปัญหาแบบมันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วเราจะคือเราจะมองว่า เราจะเราจะไม่มองว่าแบบ blame อะครับ เราจะไม่มองไปเป็นแบบ blame หรือว่าพยายามหาคนมารับโทษปัญหาให้ได้ แต่เราจะมองว่าโอเค ปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้ว เราจะทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาตรงนี้ดี แล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากปัญหาที่เกิดขึ้นบ้าง และครั้งถัดไปในอนาคตเนี่ย เราจะนำบทเรียนตรงเนี้ยที่ได้จากการที่ได้จากปัญหานี้และการแก้ปัญหาเนี้ย เอามาพัฒนายังไงให้ <coughs> ให้เราเก่งขึ้นหรือว่าให้เราแบบเขาเรียกว่า level up ขึ้นไปเนาะทุกปัญหาอยากให้มองแบบนี้เลยว่า ให้มองว่ามันเป็น quest <laughs> เคยเล่นเกมไหม รู้เลยว่าเป็นเด็กติดเกม ปัญหามันจะเหมือนแบบ quest ในเกมใช่ไหมเป็น quest ที่แบบว่ามีโจทย์มาอ่ะเราทะเลาะกับคนนี้เรื่องนี้ เออ หรือว่าเรามีปัญหากับเอ่อ เราเราไม่มีเงินแต่ว่าเราอยากเอ่อเปิดกิจการออนไลน์ของตัวเอง เออ เราอยากลงทุนทำธุรกิจของตัวเอง เราทำไง อ่ะ คนคิดลบก็จะแบบ โอ้แล้วจะทำยังไงวะ ก็อยากมีก็อยาก แต่ว่าติดนู่นติดนี่ งานก็ไม่มีเวลา แบ่งเวลาก็ไม่ได้วันเสาร์อาทิตย์ฉันก็ต้องไปดูซีรีส์ ต้องไปพักผ่อน ต้องไปนั่นต้องทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีเงื่อนไขมากมายเยอะแยะ แต่ว่าถ้าเรามองแบบแก้ปัญหา เราจะเอาตรงนี้มาเป็น quest ว่า เฮ้ย เราทำงานประจำนะ เราไม่ค่อยมีเวลา ไม่ค่อยมีเวลาว่าง แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ทุกคนจะไม่มีเวลาว่างเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันเท่ากันนะครับ เราก็จะมองว่าโอเค อันนี้คือโจทย์ เราอยากมี side business เราอยากมีธุรกิจเล็กๆที่เริ่มต้นของตัวเอง มีรายได้เสริมขึ้นมา อ่ะ เรา อันนี้คือโจทย์ของเรา ปัญหานะครับ แล้วเราจะแก้ยังไงดี เออ เราก่อนอื่น โอเค thank you ที่ปัญหานี้มันเข้ามา เริ่มมีโจทย์ มีคำถามเข้ามา อ่ะ เราก็จะเริ่มหาคำตอบแล้วว่า เฮ้ย คนอื่นเขาทำยังไง เริ่ม search YouTube เริ่ม Google เริ่มหาหนังสืออ่าน เริ่มปรึกษาคนรอบข้างที่ เฮ้ย เขาออกไปทำธุรกิจส่วนตัว เขาออกมาทำแบบ side business หรือว่า อ่า เขาออกมาทำอะไรแล้วแบบมันเป็นในสิ่งที่เรา คนที่เขามีปัญหาเดียวกับเราแล้วเขาแก้ได้แล้ว เออ พูดอย่างนี้ดีกว่า คนที่เขาเคยมีปัญหาแบบเนี้ย หรือว่าประมาณเนี้ย แล้วเขาแก้ได้แล้วอ่ะ เราไปหาเขาปรึกษาเขา เพราะเขาจะบอกวิธีที่มันถูกต้องแล้วก็ทำได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเราไปถาม <laughs> เพื่อนที่มีปัญหาเดียวกัน แล้วคนเพื่อนคนนั้นน่ะ ก็แก้ปัญหานั้นไม่ได้อ่ะ เราก็จะได้แนะคำแนะนำจากคนที่แก้ปัญหาไม่ได้ ซึ่งสุดท้ายก็มาแก้ปัญหาไม่ได้เหมือนกันนะครับ และยิ่งถ้าไปปรึกษาคนที่คิดลบด้วย มันก็จะแบบว่า หืม อีนี่เหรอ อย่าไปไอ้นี่ละใส่ไฟเลยใช่ไหม <laughs> ก็จะยุให้แบบว่าไปตีกับคนที่เราทะเลาะด้วยหรือมีปัญหาอยู่หรืออะไรอย่างนี้อีกใช่ไหม หรือใส่ความคิดลบๆเข้ามาที่มันทำให้เราแบบไม่ได้แก้ปัญหาแล้วก็ไม่ได้ก้าวไปไหนด้วยนะครับ ระวังให้ดีนะ อันนี้คือ attitude ในการมองปัญหาของมารินที่ใช้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เกิดปัญหาขึ้นไม่ว่าจะปัญหาอะไรก็แล้วแต่ทุกวันนี้มีปัญหาเยอะมากเลย เออ เนี่ยเดี๋ยวป่วยอีกแล้ว อ่ะ <laughs> ไม่ใช่ป่วย ไม่แบบ อ่า เดี๋ยวถ้าป่วยขึ้นมา แล้วใครจะดูแลงาน อ้าว ประชุมยังไม่ประชุมเลย จะเรียก อ่า จะเรียก partner เรียกพนักงานประชุมอย่างเงี้ย ก็จับปูใส่กระด้ง ไม่รู้จะวันไหนให้มันตรงกัน ไม่รู้มันจะยังไงดี เห็นไหมมันมีปัญหาเยอะไปหมดเลยอ่ะ จะทำแบบ <coughs> นัดประชุมทำไงดีอ้าวธุรกิจอีกอันนึงที่กำลังเริ่มอยู่อ่ะ ยังแบบหายังหาคนไม่ได้เลยอ่ะ ยัง หาแบบคนที่จะเข้ามาร่วมแบบทำคนสนใจยังหาไม่ได้เลย เดือนนี้แบบอ่ายอดยังไม่ถึงเลย ลูกค้าอันนี้ยังไม่ได้เลยอีกกิจการหนึ่งก็ยอดยังไม่ถึงเลย เห็นไหมครับ มันเป็นปัญหาเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าเราค่อยๆใจเย็นๆนะ ระวังอย่าเอาทุกปัญหามารวมกัน ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะรู้สึกว่าแบบ โลกทั้งใบกำลังจะถล่มลงมาใส่เรา เออ อันนี้เคยเจอตอนตอนเรียนเหมือนกันนะครับ มัน มีความรู้สึกเหมือนแบบ โลกทั้งใบกำลังจะถล่มลงมาใส่เรา เพราะว่าแบบวิชานั้นก็ส่งไม่ทัน วิชานี้ก็ส่งไม่ทัน สอบอันนี้ quiz อีก รายงานอีก report อีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ มัน มัน มันถูกฝึกมานะครับ <laughs> ถ้าใครที่ไม่ผ่านตรงนั้นมา ก็มักจะมี มักจะมีสิ่งเดิมมาเกิดขึ้นในชีวิตวัยทำงาน หรือในต่อไปด้วยนะครับ ที่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะถล่มมาใส่เรา เพราะฉะนั้นค่อยๆแยกปัญหาออกก่อนนะครับ เคี้ยวทีละคำ <laughs> เออ ถ้าแบบ โอ้โห เราจะ เอ้ย กินช้างทั้งตัว เราจะกินยังไง เออ เราจะกินช้างตัวหนึ่งจะกินยังไง คำตอบคือเราต้องกินทีละคำ ถูกไหมครับ ปัญหาก็เหมือนกัน เราต้องค่อยๆแยกออกมาเป็นทีละอย่างทีละอย่างก่อน อย่าเอาไปรวมกันทีเดียว ไม่งั้นเราจะรู้สึกว่ามันหนักมาก แล้วเราจะแบบรู้สึก ท้อ <laughs> กับปัญหา แล้วก็รู้สึกแบบแย่นะครับ เพราะฉะนั้นแยกออกมาเป็นทีละเรื่องทีละเรื่องก่อน แล้วก็ดูซิว่าเรื่องไหนที่เราควรจัดการมากที่สุด prioritize หรือว่าจัดการลำดับความสำคัญของปัญหาแต่ละอย่างก่อน อันไหนควรแก้ก่อน อันไหนแก้ทีหลังก็ได้ อันไหนแก้แล้ว ได้ประโยชน์สูงสุดก่อน หรืออันไหนที่ควรจะทำก่อน อันไหนที่เดี๋ยวไว้ค่อยแก้ทีหลังก็ได้ ไม่เป็นไร อย่างเช่นปัญหาที่ ยังดูซีรีส์ไม่จบเลย หรือว่าวันนี้ยังไม่ได้เล่นเกมรอบนี้เลย ยังไม่ได้เข้าไปทำ quest ในเกมเลย มันเป็นปัญหาไหม แต่เป็นปัญหาที่เรายังไม่จำเป็นต้องแก้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็ได้ถูกไหมครับ มันเป็นปัญหาที่ไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นจัดเรียงระดับปัญหาให้ถูกนะครับ อย่างแรกหนึ่งอ่ะทบทวนนะ เจอปัญหาทำไง เลือกฝั่งบวกก่อน คิดให้ดีก่อน คิดบวกก่อน คิดที่จะหาแนวทางแก้ปัญหา แล้วก็ลองดูซิว่ามันมีของขวัญอะไรซ่อนอยู่ในปัญหานี้ เราจะได้บทเรียนอะไร เราจะได้แนว ได้ อ่า ได้คิดอะไร ได้ประโยชน์อะไรจากการแก้ปัญหานี้ เราก็ไปหาวิธีการแก้ปัญหา ถูกไหมครับ หาวิธีการแก้ปัญหาเสร็จแล้วก็ อ่ะ ตัว A ตัวแรกผ่านนะครับ เสร็จแล้วก็เรียนรู้จากปัญหา แล้วก็ ลองดูว่า อ่า แก้ปัญหายังไง แก้ได้ไหม ต้องใช้อะไรแก้ ถ้ายังแก้ไม่ได้ อาจจะต้องใช้เวลา หรือว่าอาจจะต้อง อ่า ให้ อะไรบางอย่างมาแก้ปัญหาไปนะครับ ต้องหา solution ของมันให้เจอเนาะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมแบ่งประเภทของปัญหาด้วย แยกปัญหา แยกปัญหาออกมาก่อน แยกปัญหาในกองใหญ่ๆออกมาเป็นเรื่องๆก่อน แล้วมาจัดเรียงว่าเรื่องไหนที่ควรแก้ก่อน เรื่องไหนควรแก้หลังนะครับ โอเค ก็สรุปให้ฟังคร่าวๆเพียงเท่านี้ที่อยากมาแชร์ให้นะครับ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนดูทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ